อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม รักทุกคนเหมือนกันนะครับผม คิดถึงทุกคนนะฮะ แสดงเมื่อวานไปนี่เมื่อวานไปแต่งแต่งสวยมาไปแต่งเป็นผู้หญิงนะครับผมก็คือใส่วิกใส่อะไรนะครับปวดกระบาลมากเลยนะครับผมฮะ
รอชม
รอชมได้เลยว่าสวยขนาดไหนนะครับผมมาแต่งเป็นผู้หญิงมานะครับแล้วก็ คือติดขนตาเยอะมากนะครับไอ้น้ำยาขนตาอะไรมันก็เข้าตากันไปหมดนะครับแสบทั้งตาเลยนะครับหลายชั่วโมงอยู่แต่ก็อดทนนะครับเพื่อความสวยเราทนได้นะครับผม เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับผม อืมใครนั่งขี้ดูไปด้วยเพลินไปด้วยดีมากๆเลยครับผม ขี้หมดแล้วบอกด้วยนะครับ อืมผมยาวแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปตัดผมแล้วนะครับผมแล้วคราวนี้ย้อมสีอะไรเดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึงนะครับผมย้อมให้มันหัวร่วงมาเลยแต่ไม่เป็นไรเรามีผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมอยู่นะครับผม บำรุงมันทุกวันมันก็ทำให้ผมดีขึ้นหน่อยนะฮะ เดี๋ยววันไหนจะทำ YouTube นะครับพาทุกคนมาดูทีมงานไลฟ์คุณภาพนะครับตั้งแต่นักแสดงผมตัวผมเองนะครับผมจะสวัสดีครับอยู่กับทีมงานและอืมอะไรนะครับอยู่กับผมนะครับ แน็กชาลีโน เจ็ดพัน นะครับผมเป็นยูทูบเบอร์อันดับท้ายๆของประเทศไทยนะครับผมเราจะพามาดูนะครับว่า ทีมงานผมแต่ละคนเป็นยังไงนะครับตะกงตะกล้องผม พาไปดูทุกคนนะครับยันผู้จัดการที่ไม่ค่อยทำงานนะครับผมขี่รถเล่นกับลูกนะครับจนตอนนี้สั่งรถตามผมไปแล้วนะครับผม ถึงจะสั่งรถตามพอผู้จัดการสั่งรถตามไปปุ๊บรถกูพังเลย อืม ไอ้เจ้าคนขายก็บอกเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรมาตั้งแต่กระจกข้างแล้ว สองอาทิตย์แล้วยังไม่โทรมาเลยตามให้หน่อยดิบอก
รถพัง
บอกรถพังมาดูรถให้หน่อย
เขาบอกว่าเออซ่อมถึงที่เขาบอก
ซ่อมหนึ่งที่ รอ รอ ยังไม่บอกยี่ห้อรอไม่มาซ่อมก่อนค่อยบอก <laughs> รถนะผู้จัดการชอบมากนะครับขี่นะครับผม ใครเลี้ยวไม่ดีคือคว่ำเลี้ยวใครเลี้ยวไม่ดีคือคว่ำนะครับคว่ำคว่ำไปเลยเดี๋ยวผมจะทำสนามแข่งนะผมจะซื้อมาสี่คัน ทำสนามแข่งแม่งเลย
เออ
เออขี่ให้มันไปเลย อย่าลืมทำแบบดัดแปลงคันลูกเจ๊ปูให้หน่อยนะเอาให้แบบมันอันตรายสุดอะเออ อืมเอาของลูกผู้จัดการนี่คือเอาให้ขี่แล้วหลุดหลุดลงนี่ไปเลยด้านหน้าคันผมขอให้มันขอให้ safety ที่สุดอะไรเงี้ยเออ บันทึก เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมอ่านนะครับเดี๋ยวผมกลับกลับบ้าน แต่งหล่อปุ๊บเดี๋ยวผมไปนอนอ่านฝันดีเลยนะครับผม เขาบอกว่าตากล้องตัดคลิปสนุกมากสนุกสนุกดีฝากชมหน่อยสรุปชมตากล้องหรือชมคนตัดคลิป คือมันมีมีอยู่สองอย่างอ่ะพูดได้เคลียร์ด้วยเดี๋ยวกลายเป็นเสียใจคือบางทีเขาก็ตัดอันนี้ถ่ายอันนี้ เขาบอก เอฟ ซี ตากล้องต้องเอวอะไรวะสักอย่าง ทิปลง YouTube เพลงใหม่ๆใกล้ปล่อยยังครับใกล้แล้วครับผมเพลงใหม่ผมโคตรโหดอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าเอฟ ซี ตากล้องเพราะพี่เคยปล่อยคลิปให้
อ่า
ที่เขาควงอ่ะ
ที่ที่ที่มี เอฟ ซี ตากล้องนะครับที่ที่เขาบอกว่าตากล้อง เอล ดี นะครับอย่าไปชมมันมากครับผมไอตอนที่มันกดถ่ายตอนมัน เอล ดี ใช้ไม่ได้สักอย่างครับกล้องแม่งไม่นิ่ง คือคือคิดภาพดิเราไม่ได้ถือไอ้กิมกิมโบกันสั่นอะ ตัวมันสั่นอย่างเงี้ยแล้วแล้วภาพมันจอมันนิ่งได้ยังไงล่ะก็ต้องถ่ายกันไปถ่ายกันมานั่นน่ะ เออแต่ต่อดีครับผมต้องยกให้ ทีมงานมืออาชีพเลยครับผมทีมงานเอ้ยทีมงานผมนี่นะคือทีมงาน เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละอืม ต้องยกให้นี่เลยตะกล้องตะกล้องอย่าไปชมมันมากครับผมเดี๋ยวมันเหลือง <laughs> ต้องชมคนชื่อพี่แซมครับนี่ซ่อมรถเก่งมากเลยนะครับผมงานการไม่ทำนะครับผมมาถึงที่ทำงานปุ๊บทงถ่ายไม่ถ่ายไม่ทำงานทำการนะครับซ่อมรถอย่างเดียวนะครับผม แต่ก็ดีนะครับผมแล้วก็ชวนกันเล่นน้ำอย่างเดียวนะครับผมส่วนผู้จัดการผมไม่ต้องพูดถึงนะครับผม
นินทาครบยัง
ยังไม่ครบเหลือลูกผู้จัดการอ่ะ แม่งเอ้ยผมนี่แทบจะสวดมนต์นะเสียงรถเนี่ยออโต้ล้อหน้าเนี่ย สิบแปดซี่ผมเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมผมเห็นแต่ไกล อืม หูผมเนี่ยไม่เคยเพี้ยนรถเมื่อกี้สีแดงอืม เออการไปดูดิมาอ่านไปดูแล้วจะไม่เห็นได้ไงล่ะโธ่เผื่อเขาพกอะไรมาเลยได้วิ่งหนีทันไงเสียงนงเสียงดังอะไรเงี้ย เออนอนหลับฝันดีเหมือนกันทุกคน ชอบเวลาเธอยิ้ม ตีนกงตีนกานี่คือแบบ ทำไมเขาเรียกว่าตีนกาวะ อีกามันมีห้าตีนเหรอ มันมีสี่มันมีสามขา มันเรียกตีนกาได้ไงผมมีเกินมาแล้วนะ ชอบเป็นคนเผลอขมวดคิ้วนะครับผม วันนี้จะมาไลฟ์ไหมให้ผมไปนอนเถอะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ต่อนะครับวันนี้ผมมาขายแชมพูนะครับสูตรเย็นถึงเยือกเข่าเอวนะครับผม ตากล้องผมที่ใส่เอวนะครับถึงก็หยุดใส่เอวนะครับผมถึงก็ เย็นหัวจ้าบเลยครับเขาบอกว่าทีมงานตัดต่อดีมากขอบพระคุณมากๆเลยครับตอนนี้ทีมงานแม่งลอยกันอยู่หลังจอหมดแล้วนะครับติดหลังคากันไปหมดแล้วนะฮะเออเดี๋ยวจะพยายามให้งานคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าผู้จัดการเขาไม่เร่งเกินนะเพราะผู้จัดการผู้จัดการไม่เร่งเกินนะครับงานเราก็จะดีนะครับผมงานไหนที่ผู้จัดการเราเร่งเกินไปนะครับแอร์ลิฟมันก็จะกุมขมับนะครับแล้วก็แล้วก็งานมันก็จะแบบอาจจะแบบไม่ได้ดีมากนะครับผม พรุ่งนี้เรามีปล่อยงานด้วยใช่ป่ะเราไม่ได้กดดันนะแต่ว่าทันไหม
ทำแล้วพี่
เออ
แล้ว
แม่งวิ่งหนีไปแล้วนะครับ
กำลังจะขอลูกค้าเลื่อนอยู่เนี่ย
แต่กล้องวิ่งหนีไปแล้วนะฮะเนื่องจากโดนผู้จัดการกดดันบ่อยนะครับผม อืม พรุ่งนี้นะครับเรามีปล่อยงานด้วยเอาเป็นว่าถ้าทันเพื่อนๆก็ได้ดูถ้าไม่ทันก็แปลว่าทีมงานเราตัดไม่ทันแค่นั้นเองนะครับผมแต่ผมเชื่อในฝีมือเขานะ
ใช่ทัน
ใช่
แล้ว
ไม่อย่าพึ่งดิว่าไม่ทัน ผมเชื่อในฝีมือลิฟ ว่ามันตัดไม่ทันแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าทันพรุ่งนี้เราก็จะได้ดู ได้ดูนะครับผมแบบโคตรหล่อเลยอะพรุ่งนี้อลิฟอลิฟ
รีบ
เนี่ยเขากดดันเนี่ยพรุ่งนี้ตัดงานลงทันไหมเนี่ย
ถามเพื่อนๆถาม
ใครอ่ะมีโรงงานทันไหมทันทันทันเลยทันด้วยเอาทันด้วยอ่ะอ่ะ
อ่า
ไม่ทันแบบดีหรือเปล่า
บอกว่ารอดูเลย
อ่า
แม่
เออ รอดูเลยพรุ่งนี้
แต่ลงแต่ลงงานตอนเที่ยงคืนนะ
ใครจะไปดูว่าเที่ยงคืน เอาเป็นว่าวันนี้ตัดงานเนี่ยเที่ยงคืนดีกว่า
ก็เดี๋ยวเรียไลฟ์เสร็จก็ไปกลับไปตัดแล้ว
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมไปตัดงานเลยพรุ่งนี้เพื่อนๆจะได้จะได้เห็นงานทันนะครับผม เอองานนี้มันจะออกมาแบบสุดยอดเลยนะมันเป็นงานที่หายากนะ เพราะว่าเปิดไปในในในช่องทางผมแม่งหาไม่เจอ เพราะว่า
โดนแบน
ไม่ตัดไม่ทัน
อ๋อไม่ได้ลงเลย
อย่าลืมอีกอย่างนะ เลือกเพลงประกอบ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมขี้เกียจลบ <laughs> พี่โพ ขอบคุณมากๆเลยทุกคน ขอบคุณทีมอะไรอะไรนะอะไรขอบคุณอะไรวะขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกับผมมากๆเลยนะครับตั้งแต่สองทุ่มขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ
ด้วยขอบคุณ
ที่วันนี้ให้โอกาส